สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะที่ยืนอยู่นะคะเป็น สระน้ำนะคะของ พระเจ้าทรงธรรมนะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าทรงธรรมนะคะ ท่านทรงดำเนินไป สักการะพระพุทธบาทนะคะ ผ่านดำเนินจากอยุธยานะคะ ผ่านปราสาทนครหลวงนะคะ ท่านพักที่ปราสาทนครหลวงนะคะ ที่นั่นก็มี พระพาที่ประทับของท่านนะคะ ตั้งที่พักการเดินทางนะคะ แล้วก็เดินต่อมานะคะ มาพักที่นี่ค่ะ จุดที่นี่นะคะท่าเรือนะคะ เป็นตำหนักนะคะ สร้างเป็นตำหนักนะคะ พระเจ้าทรงธรรมนะคะ ทรงมาสร้างตำหนักอยู่ที่นี่นะคะ ท่าเรือนะคะ ท่าเจ้าสมุทรนะคะ จะมีท่าน้ำท่าเจ้าสมุทรนะคะ แล้วก็ตรงนี้ท่านจะขุดบ่อน้ำนะคะสำหรับใช้ในส่วนตัวของพระมหากษัตริย์นะคะ เนี่ยค่ะจะพามาชมนะคะ ของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะคะ ทรงสร้างไว้นะคะ อัศจรรย์นะคะน้ำตัวนี้นะคะ เป็นน้ำมนต์นะคะศักดิ์สิทธิ์นะคะ กินดื่มแล้วก็รักษาโรคได้นะคะทำให้มีโชคลาภเป็นสิริมงคลนะคะน้ำตรงนี้นะคะ ยังมีน้ำนะคะ คือสมัยก่อนนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ท่านทรงขุดทำบ่อน้ำสำหรับใช้ใน พระตำหนักนะคะพระตำหนักที่ท่านเวลาท่านมานะคะ ท่านจะมานมัสการนะคะสักการะพระพุทธบาทที่สระบุรีนะคะ ท่านผ่านมา ที่นครหลวงนะคะ แล้วก็ มาพักที่ท่าเรือนะคะ ท่านเดินมานะคะ เดินเรือมานะคะ แล้วก็มาพักที่นี่นะคะ แล้วก็ทรงสร้างตำหนักที่นี่นะคะ แล้วก็ขุดบ่อน้ำนะคะร่องรอยของ การเดินทางมาสักการะ พระพุทธบาทสระบุรีนะคะ ให้ทุกท่านนะคะมาชมกันนะคะ มารับความเป็นสิริมงคลนะคะ มาระลึกถึงท่านนะคะพระ มาระลึกถึงท่านว่าท่านมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ พระเจ้าทรงธรรมนะคะ ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ท่านเป็นกษัตริย์นักรบนะคะ ท่านทรงปกป้องแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาทำให้คนไทยคนอยุธยานะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ในสมัยท่านไม่มีสงครามเลยนะคะ พระเจ้าทรงธรรมนะคะ ท่านเป็นมีจิตใจที่แบบ ระลึกถึงแต่พระพุทธศาสนาค่ะ ถึงปีท่านก็จะดำเนินนะคะดำเนินมาแล้วก็มาสักการะ พระพุทธบาท ที่สระบุรีนะคะ ท่านเป็นคนพบนะคะ พระพุทธบาทสระบุรี และท่านก็ทำพระพุทธบาทจำลองที่ ปราสาทนครหลวงนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ที่นั่นมาขอแล้วมีพระพิฆเนศนะคะ อยู่บนหัวกะโหลกนะคะ มาขอความดวงดีความเป็นสิริมงคลเข้างานได้ ทำอะไรคิดหวังสิ่งใดทำสำเร็จอ่ะคือหลวงพ่อสำเร็จนะคะทำอะไรสำเร็จทุกประการนะคะ ตรงนี้นะคะอยากให้ทุกท่านนะคะ มาระลึกถึงท่านนะคะ พระเจ้าทรงธรรมนะคะท่านรักประชาชน คนไทยมากเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ รักกันสามัคคีนะคะ อยู่กันอย่างสงบสุขนะคะ เหมือนกับที่อยู่ในสมัยของท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค่ะ เชิญนะคะ มาสักการะบูชาท่านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ